สำนักงานแรงงานจังหวัดราชบุรีขอนำเสนอผลการดำเนินงานเดือนมิถุนายน 2567 ดังนี้ค่ะ โครงการขับเคลื่อนกลไกเชิงนโยบายในการป้องกัน และแก้ไขปัญหาการค้ามนุษย์ด้านแรงงานไปสู่การปฏิบัติ เมื่อวันที่ 5 มิถุนายน 2567 หน่วยงานสังกัดกระทรวงแรงงานจังหวัดราชบุรี รวมกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องดำเนินการตรวจสถานประกอบการในพื้นที่อำเภอปากท่อจังหวัดราชบุรี โดยตรวจสอบสถานประกอบการจำนวน 2 แห่ง ได้แก่ 1. ห้างหุ้นส่วนปากท่อคอนกรีตจำกัดผลิตท่อคอนกรีตมีแรงงานทั้งหมด 37 คนแบ่งเป็น แรงงานไทย 30 คนแรงงานเมียนมา 5 คน และคนพื้นที่สูง 2 คนจากการตรวจสอบพบว่า มีแรงงานต่างด้าวแจ้งที่อยู่อาศัยไม่ถูกต้อง 1 ราย 2. บริษัทฉอยชิวจำกัดผลิตโคนไอศกรีมมีแรงงานทั้งหมด 320 คนแบ่ง เป็นแรงงานไทย 240 คนแรงงานต่างด้าว 80 คนจากการตรวจสอบพบว่ามีแรงงานต่างด้าว แจ้งที่อยู่อาศัยไม่ถูกต้องจำนวน 5 ราย ในการนี้สำนักงานตรวจคนเข้าเมืองจังหวัดราชบุรี ได้ชี้แจงและดำเนินการตามกฎหมายกับสถานประกอบการทั้งสองแล้ว และได้สุ่มสัมภาษณ์การทำงานของแรงงานในสถานประกอบการโดยใช้แบบตรวจคัดกรองเบื้องต้นก็รับการคับใช้แรงงาน หรือบริการและการค้ามนุษย์ด้านแรงงานกระทรวงแรงงาน สรุปผลการสัมภาษณ์ไม่พบข้อบ่งชี้เบื้องต้นเกี่ยวกับการบังคับใช้แรงงาน หรือบริการและการค้ามนุษย์ด้านแรงงาน และทุกหน่วยงานได้ให้คำแนะนำเกี่ยวกับการดำเนินการต่างๆ ตามภารกิจหน้าที่ของหน่วยงาน โครงการป้องกันและแก้ไขปัญหายาเสพติดในสถานประกอบการเมื่อวันที่ 14 มิถุนายน 2567 ลงพื้นที่ติดตามและให้คำแนะนำการดำเนินงานด้านการป้องกัน และแก้ไขปัญหายาเสพติดในสถานประกอบการที่เข้าร่วมโครงการ To Be Number One ณ สหกรณ์โคนมหนองโพราชบุรีจำกัด ในพระบรมราชูปถัมภ์ ตำบลหนองโพ อำเภอโพธาราม จังหวัดราชบุรี การดำเนินงานของอาสาสมัครแรงงานมีดังนี้ค่ะ กิจกรรมที่ 1 ส่งเสริม และให้ความรู้การป้องกันและแก้ไขปัญหายาเสพติด โดยการให้ความรู้ปรึกษาแนะนำ และสำรวจข้อมูลเพื่อป้องกันและแก้ไขปัญหายาเสพติดในกลุ่มแรงงานนอกระบบ โดยมีแรงงานนอกระบบได้รับความรู้ 21 คน สรุปผลการดำเนินงานตั้งแต่เดือนตุลาคม 2566 ถึงเดือนพฤษภาคม 2567 มีแรงงานนอกระบบได้รับความรู้ 647 คน กิจกรรมที่ 2 การบริการด้านแรงงานในพื้นที่ดังนี้ งานเผยแพร่ประชาสัมพันธ์ข้อมูลข่าวสารด้านแรงงาน 334 ครั้งมีประชาชนได้รับประโยชน์ 936 คน งานบริการประชาชนกลุ่มเป้าหมายมีผู้มาขอรับบริการ 864 คนแยกเป็น งานจัดหางาน 44 คน งานฝึกอาชีพพัฒนาทักษะ 102 คน งานด้านประกันสังคม 718 คน โดยมีผู้ที่ได้รับการคัดกรองและส่งต่อ 701 คน และมีผู้ได้รับสิทธิประโยชน์ 696 คน สรุปผลการดำเนินงานตั้งแต่เดือนตุลาคม 2566 ถึงเดือนพฤษภาคม 2567 ดังนี้ งานเผยแพร่ประชาสัมพันธ์ข้อมูลข่าวสารด้านแรงงาน 3,383 ครั้งมีประชาชนได้รับประโยชน์ 7,623 คน งานบริการประชาชนกลุ่มเป้าหมายมีผู้มาขอรับบริการ 5,865 คนแยกเป็น งานจัดหางาน 148 คน งานฝึกอาชีพพัฒนาทักษะ 1,005 คน งานด้านประกันสังคม 4,708 คน งานสิทธิประโยชน์แรงงานไทยในต่างประเทศ 4 คน โดยมีผู้ที่ได้รับการคัดกรองและส่งต่อ 5,053 คน และมีผู้ได้รับสิทธิประโยชน์ 3,990 คน การดำเนินงานการให้บริการประชาชนด้านแรงงานของศูนย์บริการร่วมกระทรวงแรงงาน ดังนี้ ผลการดำเนินงานประจำเดือนพฤษภาคม 2567 มีจำนวนผู้ใช้บริการ 238 ราย เป็นเพศชาย 101 คน และเพศหญิง 137 คน โดยมารับบริการแยกเป็นงาน 1. การให้บริการด้านข้อมูลข่าวสาร 790 รายการ 2. การบริหารจัดการด้านแรงงาน โดยการรับเรื่องส่งต่อ และเบ็ดเสร็จ 153 รายการ 3. ความสำเร็จจากการรับเรื่องส่งต่อ โดยมีการรับเรื่องส่งต่อ 146 รายการดำเนินการแล้วเสร็จ 146 รายการคิดเป็น 100% สรุปผลการดำเนินงานเดือนตุลาคม 2566 ถึงเดือนพฤษภาคม 2567 มีจำนวนผู้ใช้บริการ 2,161 รายเป็นเพศชาย 846 คน และเพศหญิง 1,315 คน โดยมารับบริการแยกเป็นงาน 1. การให้บริการด้านข้อมูลข่าวสาร 7,652 รายการ 2. กิจกรรมบริหารจัดการด้านแรงงาน 1,616 รายการ 3. ความสำเร็จจากการรับเรื่องส่งต่อ โดยมีการรับเรื่องส่งต่อ 1,370 รายการดำเนินการแล้วเสร็จ 1,370 รายการคิดเป็น 100% โดยมีผู้ได้รับสิทธิ์ 1,361 รายการ และมีผู้ไม่ได้รับสิทธิ์ 9 รายการ ประชุมคณะกรรมการชมรมอาสาสมัครแรงงาน และพี่เลี้ยงอาสาสมัครแรงงาน วันที่ 24 มิถุนายน 2567 ดำเนินการจัดประชุมคณะกรรมการชมรมอาสาสมัครแรงงาน และพี่เลี้ยงอาสาสมัครแรงงานณโรงเรียนชุมชนวัดท่าผาอำเภอบ้านโป่ง จังหวัดราชบุรี การดำเนินการสนับสนุนภารกิจร่วมกับหน่วยงานสังกัดกระทรวงแรงงาน และหน่วยงานภายนอกดังนี้ วันที่ 21 มิถุนายน 2567 เข้าร่วมโครงการปกป้อง และเชิดชูสถาบันพระมหากษัตริย์ และหน่วยบำบัดทุกข์บำรุงสุขสร้างรอยยิ้มให้ประชาชนจังหวัดราชบุรีครั้งที่ 8 ณ วัดไทยประจันตำบลยางหักอำเภอปากท่อ จังหวัดราชบุรี ผลการเบิกจ่ายเงินงบประมาณพุทธศักราช 2567 ณ วันที่ 31 พฤษภาคม 2567 ดำเนินการเบิกจ่ายเป็นเงิน 160,597.63 สตางค์คิดเป็น 57.66%